ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชน นะครับ ในการ วิเคราะห์ภาพรวม รวมถึงตอบคำถามของท่านนักลงทุนทุกท่าน นะครับ ซึ่งสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ aira จำกัดมหาชน เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมวันนี้นะครับ ไม่ได้น่ากลัวอย่าง อย่างที่คิดกันนะครับ เพราะว่าเมื่อคืน โอเค ดาวโจนส์ลง หกร้อย กว่าจุดนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาขึ้นมาเยอะมากครับ เรื่องปกติของดาวโจนส์นะครับ ถ้าทางจะลงยาว ครับ หลังจาก คงเป็นลักษณะไซด์เวย์ น่าจะลงได้ พอสมควรแต่ไม่ แต่ไม่น่ามีผลต่อตลาดหุ้นไทยเท่าไหร่นักนะครับ เนื่องจาก มันไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะครับ ตอนเขาขึ้นทำนิวไฮเราก็ หรือจากอาจจะกล่าวได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าเราเองเนี่ยลงจน จน จนถึง ถึงราคาพื้นฐานหมดแล้วนะครับ นะครับ เพราะว่า ดาวโจนส์ทำ all time high ไม่หยุดเลยนะครับ ยุโรปก็เหมือนกัน แต่ของเราเองเนี่ย เอ่อ ยังคงปรับตัวย่ำแย่สุดใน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  ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับ นะครับ ก็ เป็นเหตุผลที่เรารู้ๆกันอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ตรงนี้มัน มันราคามันน่าจะ ลงไม่ไหวแล้วสรุปภาพรวมน่าจะเป็นลักษณะนั้น นะครับ แล้วก็ วันนี้เอง ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ก็เริ่มมี hammer ตัวเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับ ในแง่ของ ดัชนีรายชั่วโมงนะครับ นะครับ ก็ทำให้พร้อมจะมี Technical Rebound กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ คือตอนนี้เรา sideway อยู่ระหว่างพันสามร้อย ห้าสิบเจ็ดถึงพันสามร้อยแปดสิบหกประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ลงซื้อขึ้นขายลงซื้อขึ้นขาย ประมาณประมาณนี้นะครับ ก็คงเหมาะสำหรับ กับการเล่นทีเฟกนะครับ ลงซื้อขึ้นขาย ลงซื้อขึ้นขาย ในส่วนของตัวหุ้นเอง ถือว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับ วันนี้ แม่ลูกก็กอดคอกันลงไม่เลิกเลยนะครับ ทั้ง อี เอ ทั้ง ทั้ง เน็ก นะครับ ซึ่งประสบกับ เขาเรียกอะไรเดีย คือต้องหา ต้องหาสินค้าทดแทนให้เป็น S curve ให้ได้ นะครับ ซึ่งณจุดนี้ยังมองไม่เห็น ยังไม่เห็นเลยนะครับ ว่าจะเป็น S curve ยังไง เพราะว่า ในตัวของธุรกิจโรงไฟฟ้าเองค่าชดเชย ที่ได้ได้ เอ่อกิโลละกิโลวัตต์ละเก้าบาทประมาณนี้แล้วมั้งประมาณเนี้ยก็จะค่อยๆหมด หมดอายุหมดสัมปทานลงนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้ก็จะหายไป นะครับ ก็ยังไม่น่าซื้อนะครับ ถึงแม้จะลงมาเยอะมากนะครับ ทั้ง อี เอ ทั้ง เน็ก ที่ผ่านมากลายเป็นขายฝันไปนะครับ ที่ขึ้นไปถึงร้อยหนึ่ง นอกนั้น ก็มี True นะครับ ที่ขึ้นมาเยอะมากนะครับ รอบนี้ จะเริ่มปรับฐานแรงๆลงแล้วอืม เป็นสัญญาณขายระยะสั้นเหมือนกัน ก็หุ้นรายตัวก็เหนื่อย เหนื่อยหนัก เอานี่ลงกันมาแล้ว เอส พี อาร์ ซี อืม น่าซื้อเหมือนกันนะครับ ลงกัน สตาร์ปิโตรเลียม ไม่มีคนดูเลย <laughs> ตลาดแย่ด้วย Facebook ปิดกั้นด้วย นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าว เปเปอร์ออกกันเยอะแล้วนะครับ คาราบาวกรุ๊ป ก็ ส่วนใหญ่ก็จะ neutral นะครับ เพราะว่า ธุรกิจเบียร์ ดูเหมือนจะยังไม่ success นะครับ โดนกีดกันเยอะเหมือนกัน โอเค ตอบคำถามท่านนักลงทุนกันนะครับ ไม่มีคนดูเลย วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณหมิวแชร์ให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ อืม แนวต้านมาสเตอร์คาราบาวกรุ๊ปพอดีเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับมาสเตอร์เจอ ดาบปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์นะครับที่หกสิบหกตอนนี้หกสิบสาม ห้าสิบก็เป็นแนวต้านไปแล้ว ก็ไปลุ้นแนวรับข้างล่างนะครับห้าหก ห้าสิบ คาราบาวกรุ๊ป เงินไปต่อไม่ได้นะครับแนวต้านอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ฐานมันไม่รองรับนะครับในเรื่องของเบียร์ ไซมอนถาม T E N N T เริ่มหนีไปเมืองนอกแล้วนะครับคุณไซมอน นิวยอร์ก จบแล้วนะครับ หุ้นอะไร เทนเซ็น ดี อาร์ ส่วนนี้ จบ นะครับเป็น rebound เฉยๆ นะครับ ตรงนี้แหละแนวต้านมาเลยนะครับ ไม่น่าถึงสิบแปด สิบเจ็ดแปดนะแนวต้านมันนะครับแล้วก็ ไปลุ้นกัน สิบเจ็ดบาทสิบนะครับถ้าไม่อยู่นี่ลงยาวเลยนะครับ อะไรนะ X เสี่ยวมี่อ่ะไม่ใช่ X I X I A X I A แปดศูนย์ ทั้งคู่เลย นะครับ มีสัญญาณขายทั้งคู่เลยนะครับ นี้ก็หนะก็ขึ้นมาเยอะ จำ ถ้าแปดหกศูนย์เอามาอยู่นี่ลงจบ จบแนวโน้มขาขึ้นเลยเป็นสัญญาณขายหนักๆเลยนะครับ คุณวันนี้ถาม ซื้อกสิกรนะครับ ปีนี้เป็นปีของเขา เดี๋ยวจะไปแซงแบงก์กรุงเทพแล้วนะครับ การใช้ ยินดีครับ ที่กำไรนะครับ ก็เป็นราคาสูงด้วย ตอนนี้กลับมาเป็นรองแล้วนะครับสำหรับเซ็ตห้าสิบ ก็คือลงซื้อขึ้นขายจริงๆมันก็ง่ายๆนะ สำหรับแนวโน้มอย่างนี้ นะครับลงซื้อขึ้นขาย ทองคำเหรอครับ ก็คือมันประมาณนี้นะครับเซ็ตห้าสิบ ก็ประมาณแปดหลุดแปดร้อยสี่สิบก็ซื้อ ทะลุแปดร้อยห้าสิบก็ขาย ง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้หุ้นเล่นไม่ได้ก็เล่นทีเฟกไปก่อน ถ้าเล่นจริงๆอย่างอย่างที่ ต้องถามคุณจารย์ชัยจริงๆแล้วมันเล่นสนุกนะมันเล่นง่ายกว่าด้วยง่ายกว่าหุ้น หุ้นเนี่ยอย่างเนี้ย มีอะไรเจ้าของมาแถลงก็ยังนิวโร ผู้บริหารขายต่างหาก ที่ยี่สิบเจ็ดบาท ถาม N E A D แปดศูนย์มี X ด้วยอ่ะ อืม N E E A แปดศูนย์ ชนแนวต้านนะครับ ไฮเดิม โอกาสผ่านยากเหมือนกัน น่าจะ sideway อยู่ระหว่าง สิบห้า ถึงประมาณ สิบหกจุดเจ็ด จริงๆแนวต้านตรงนี้ สิบหกจุดสองห้า ก็ก็แข็งแกร่งแล้วนะครับ เป็นโซนให้ขายนะครับ เกิน สิบเจ็ด บาทขึ้นไปอ่ะ อืม ท่านใจถ้าถือไว้ตอนนี้อ้วนเลยครับ ขอบคุณครับ เอาตกลงถือหรือไม่ถือ ทำไมมีคำว่าท่าด้วย เอส ซี บี คือ ทีเฟก เนี่ยมันมีเสน่ห์ตรง ตอนนี้ตลาดเราเน่าๆเนี่ย ในแง่ของการเล่น short เนี่ยมันลงเร็วมากนะครับ ตอนขึ้นเนี่ยโหกว่าจะขึ้น เนี่ยกว่าจะขึ้นตึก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  ลงสามวันจบ ขวัญ สาม เอส ซี บี นั่นแนวรับมันก็อยู่แถวร้อยห้าเปลี่ยนแล้วนะครับมันอยู่เมื่อก่อนอยู่ร้อยสอง ประมาณร้อยห้า เคลื่อนไหวค่อนข้างแคบนะครับ อ๋อ ดี อาร์ เอ็กซ์ ของ อ๋อมันมี ดี อาร์ กับ ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ โอเค ดี อาร์ เอ็กซ์ นี่มันเทรดทั้งวันทั้งคืนเลยไหมเนี่ย การแชร์แชร์ให้แล้วครับ ครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันหน่อยนะครับ มัน ปิดกั้นการมองเห็นเยอะมาก แล้วตลาดเองก็ซบเซามาก คนก็ไม่อยากจะดูแล้วปิดจอ กันหมด อืม ก็ยังคงบอกว่า เดี๋ยวรอ แนวรับก็อยู่ แปดสามหก นะครับ ถ้าจะ ถ้าจะเปิดรอ โอเค วันนี้ท่านนี้ก่อนนะครับ ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
เช็คให้ชัวร์ เชื่อ